ลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูนค่ะ มาพร้อมกับนวัตกรรม สุขนี้ที่ลำพูน พอชลำพูนทีม สร้างคนเสริมงานสานสุขเรียนเชิญค่ะ
ปฐมบทแห่งการต่อสู้เพื่อความสุขของคนลำพูนได้เริ่มขึ้นแล้ว
ชุมชนของเราไม่อาจถูกทิ้งให้ร่วงโรยได้อีกต่อไป วันนี้ข้าจะนำพวกท่านทุกคนลุกขึ้นต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีและเพื่ออนาคตที่ยั่งยืน
ชัยชนะไม่ได้เกิดจากพละกำลังเพียงอย่างเดียว ต้องมีกลยุทธ์และปัญญา
ชุมชนที่แข็งแกร่งไม่ใช่เพราะกำแพงสูงใหญ่ แต่เกิดจากหัวใจที่ร่วมกัน
ในสงครามยุคใหม่ ข้อมูลคืออาวุธ ข้าจะเป็นเกราะกำบังและเป็นสายตาที่มองไกล
ไม่มีใครชนะได้เพียงลำพัง แต่เมื่อใจเรารวมเป็นหนึ่ง ความสำเร็จย่อมเกิดขึ้น
เราสร้างคนเพื่อให้ความรู้และประสบการณ์ที่งอกงาม เราเสริมงานให้ทุกภารกิจไม่ใช่แค่เสร็จ แต่สำเร็จตามเป้าหมาย เราสานสุขให้ผลลัพธ์กลับคืนสู่ชุมชนพชลำพูนครับ สวัสดีครับท่านคณะกรรมการประเมินหน่วยงานต้นแบบที่เคารพทุกท่านนะครับกับผมนายประจักษ์จีสายนาทีพนักงานจังหวัดลำพูนพร้อมด้วยนางสาวสมหมายประทุมเทพผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์การพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูนนายณัฐจักรจำนิชนลทิศนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการพร้อมด้วยทีมงานคุณภาพจากจังหวัดลำพูนครับ ครับทีมจังหวัดลำพูนมีความยินดีที่จะได้ส่งต่อเรื่องราวความสำเร็จของนวัตกรรมเพื่อชุมชนที่เกิดจากการรวมพลังของพี่น้องพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูนทั้งในส่วนของข้าราชการที่เกษียณอายุไปแล้ว แล้วก็ผู้ที่กำลังปฏิบัติงานอยู่นะครับ จังหวัดลำพูนให้ความสำคัญกับการสร้างความสุขในการทำงาน แต่ท่ามกลางภาระงานที่หลากหลายพัฒนากรของเราต้องรับผิดชอบที่มากมายนะครับ เราเลยสร้างเครื่องมือช่วยให้พัฒนากรได้ทำงานให้สำเร็จได้ง่ายขึ้น จนบางทีถ้างานเยอะทำให้พนักงานเกิดความเครียด และไม่มีความสุขในการทำงานนะครับ การทำงานทุกอย่างนะครับ อยากให้ประสบความสำเร็จได้นั้น ความสุขในการทำงานเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูน จึงได้ร่วมกันออกแบบโมเดลพชลำพูนทีม โดยมีแนวคิดสุขนำนวัตกรรมเสริมนะครับ โดยมีกลยุทธ์ในการขับเคลื่อนอยู่ สาม กลยุทธ์นะครับ กลยุทธ์แรกนะครับ การสร้างคน Creative Joy มีเป้าหมายเพื่อสร้างทีมที่แข็งแกร่งและมีพลัง กลยุทธ์ที่สอง การเสริมงาน Creative Job คือสร้างคุณค่าของงานเพื่อประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน สาม การสานสุข Creative Life นะครับ มีเป้าหมายสร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับคนทำงานและก็ชุมชนนะครับ ซึ่งการเครื่องมือทั้งสองที่เราได้นำกล่าวไปแล้วนะครับ เป้าหมายเราจะตอบโจทย์ภารกิจสำคัญของท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนในภารกิจ ห้าบวกหนึ่ง แล้วก็สร้างเครื่องมือให้น้องๆพัฒนากรได้ทำงานอย่างมีความสุข แล้วก็ส่งผลลัพธ์ความสุขนั้นให้กับชุมชนนะครับ จังหวัดลำพูนขอนำเสนอโมเดลดีๆที่สามารถขับเคลื่อนได้จริงในระดับพื้นที่เกิดผลเป็นรูปธรรมดังนี้ครับ
หลักคิดในการทำงานนะคะ เราใช้พชลำพูนทีมนะคะ โดย ซึ่งจะประกอบด้วยในเรื่องของ learning การสร้างการเรียนรู้นะคะ acting เป็นการสร้างบทบาทให้กับคณะทำงาน making นะคะ เราจะสร้างให้กับคณะทำงานออกแบบและสร้างสรรค์ผลงานนะคะ และจะเรื่องของ planning เป็นการกำหนดเป้าหมายร่วมกันนะคะ hearing เป็นการสร้างสัมพันธ์ที่ดีระหว่างทีมงานนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ understanding การสร้างความเข้าใจแก่ทีมงาน และเรายังมีการสร้าง network นะคะ ก็คือเครือข่ายงานพัฒนาชุมชนนะคะสำหรับความเป็นทีมของเราเกิดจาก together ความร่วมมือ เกิดจาก empowerment เกิดจากการเสริมพลังของทีม เกิดจาก accountability คือความรับผิดชอบร่วมกัน และเกิดจาก motivation คือการสร้างแรงจูงใจในการขับเคลื่อนงานค่ะ ในส่วนของการสร้างคนทีมลำพูนเรามองถึงคนสองวัยนะคะ วัยเกษียณที่มีประสบการณ์ และวัยทำงานที่มีพลังนะคะ เพราะเรามองว่าพี่ๆที่เกษียณไปแล้ว หรือว่าเครือข่ายงานพัฒนาชุมชนนะคะ คือคลังสมองของงานพช เราจึงเชิญพี่ๆมาเป็นที่ปรึกษาเพื่อเสริมทัพให้แข็งแกร่งนะคะ โดยภายใต้โมเดลเราจะมีคณะทำงานอยู่ สี่ คณะนะคะ คณะแรกคือคณะที่ปรึกษาเราจะมีอยู่ทั้งหมด แปด ท่าน คณะอำนวยการ คณะสนับสนุนและติดตาม แล้วก็ยังมีคณะทำงานขับเคลื่อนตามประเด็นตามประเด็นงานนะคะ หลังจากที่มีเราตั้งคณะทำงานเรียบร้อยแล้ว เราจะมีการประชุมเพื่อสร้างความเข้าใจให้กับกับคณะทำงานนะคะ ทั้งกำหนดเป้าหมายแล้วก็ระยะเวลาในการขับเคลื่อนงาน รวมถึงประเด็นงานทั้ง แปด ประเด็นนะคะ ซึ่งประกอบด้วยในเรื่องของ โอท็อป ชุมชนท่องเที่ยว โอท็อป นวัตวิถี กขคจ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต โคกหนองนา สารสนเทศตำบลต้นแบบ กองทุนแม่ของแผ่นดิน และกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี
ครับ ในส่วนของการเสริมงานนะครับ Creative Job ภายใต้โมเดลพชลำพูนทีม เราได้ยึดแนวคิดสำคัญในการขับเคลื่อนงานที่เรียกว่า หนึ่ง ทีม สอง ความสำเร็จ แนวคิดที่ทำให้เราต่างจากใคร เพราะเราไม่ได้แค่ทำงานให้เสร็จ แต่เราได้สร้างระบบที่ทุกคนร่วมเป็นเจ้าของความสำเร็จอย่างยั่งยืนครับ ซึ่งในความสำเร็จที่ หนึ่ง เชิงผลสัมฤทธิ์หรือคะแนนผลการปฏิบัติงานตามประเด็นเน้นย้ำ ห้าบวกหนึ่ง เราได้มีการประชุมสร้างความเข้าใจร่วมกันทุกระดับทั้งจังหวัดและอำเภอ เพื่อถ่ายทอดเกณฑ์การประเมินผลคะแนน ห้าบวกหนึ่ง และแปลงเป็นแผนปฏิบัติการรายเดือน มีการกำหนดเป้าหมาย กิจกรรม และกรอบเวลาที่ชัดเจน ที่สำคัญเรามีทีมที่ปรึกษาและภาคีเครือข่าย คอยหนุนเสริมอย่างใกล้ชิด รวมถึงการนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นระบบการติดตามงาน ห้าบวกหนึ่ง การแชร์ลิงก์ข้อมูลผ่าน Google Drive การประชุมทั้งออนไลน์และ onsite เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนปัญหาสภาพและแนวทางการแก้ไขปัญหาเป็นประจำทุกเดือน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นทำให้จังหวัดลำพูนของเรามีผลการปฏิบัติงานตามประเด็นเน้นย้ำ ห้าบวกหนึ่ง ยืนหนึ่งของประเทศตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาครับ นี่คือหลักฐานเชิงประจักษ์ของระบบงานที่ไม่ใช่แค่ทำงานให้เสร็จ แต่เป็นการทำงานให้สำเร็จอย่างมีคุณภาพด้วยความเข้าใจและมุ่งมั่นครับ ในส่วนความสำเร็จที่สองเชิงพื้นที่ เราได้เปิดเวทีระดมความคิดเพื่อกำหนดพื้นที่ต้นแบบที่มีผลงานเด่นในแต่ละงานมาถอดบทเรียน ค้นหาปัจจัยและวิธีความแห่งสำเร็จ ที่ไม่ใช่เป็นการเพิ่มพลังงาน แต่เป็นการหาวิธีการและเทคนิคที่ทำงานให้เบาและได้ผล และสร้างเป็นโมเดลนวัตกรรมงานพัฒนาชุมชนทั้ง แปด เรื่อง เพื่อนำไปขับเคลื่อนในพื้นที่ทดลอง ให้ได้ผลลัพธ์มากกว่าสิ่งที่กรมได้กำหนด โดยโมเดล โดยโมเดลนวัตกรรม ทั้ง แปด ประกอบไปด้วย หนึ่ง โมเดล สี่ พี แอนด์ เอ เสริมสร้างความเข้มแข็งในงาน โอท็อป ผลสำเร็จที่ได้เกิดศูนย์เรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นเพิ่มขึ้น เก้า แห่ง มีการสืบทอดภูมิปัญญาสู่เยาวชน พร้อมได้เชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ เช่นทุ่งหัวช้างโมเดล สถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งเส้นทางการเรียนรู้การผลิตผ้าพื้นถิ่นของจังหวัดลำพูน สอง Create Model สี่สร้างชุมชนท่องเที่ยว โอท็อป นวัตวิถี ผลสำเร็จที่ได้เกิดแหล่งจำหน่ายสินค้าชุมชนและผลิตภัณฑ์ โอท็อป ควบคู่กับการบริการด้านการท่องเที่ยว ส่งผลให้ชุมชนมีรายได้และนักท่องเที่ยวได้รับประสบการณ์ที่หลากหลายครับ สาม โมเดล สอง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  กกจ แก้ไขปัญหาความยากจน ผลสำเร็จที่ได้เกิดกลุ่มอาชีพใหม่ในชุมชน ภายใต้แนวคิด หนึ่ง หมู่บ้านกกจ หนึ่ง กลุ่มอาชีพ สี่ สามบวกหนึ่ง ออมทรัพย์ออมสุข ผลสำเร็จที่ได้กลุ่มออมทรัพย์มีการจัดสวัสดิการที่ครอบคลุมและเพิ่มขึ้น ส่งผลให้สมาชิกได้เข้ามาเพิ่มขึ้นในกลุ่ม ห้า โมเดลโคกหนองนาสามน้ำใจ ผลสำเร็จที่ได้แปลงโคกหนองนาได้รับการพัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้ที่มีชีวิตและยั่งยืน ครัวเรือนสามารถพึ่งพาตัวเองได้ทั้งทางด้านอาหารและรายได้ครับ หก พี ดี ซี ไอ โมเดล สารสนเทศตำบลต้นแบบ ผลสำเร็จที่ได้มีข้อมูลที่มีประสิทธิภาพ สามารถใช้วางแผนพัฒนาคุณภาพชีวิต และแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุด รวมถึงการสนับสนุนให้ชุมชนได้ใช้แพลตฟอร์มของภาครัฐ เจ็ด โมเดล สาม อาร์ กองทุนแม่ของแผ่นดิน ผลสำเร็จที่ได้กิจกรรมกองทุนแม่เพิ่มขึ้น ส่งผลให้สามารถลดการแพร่ระบาดของยาเสพติดในชุมชนได้อย่างเป็นรูปธรรม แปด แคร์โมเดล กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ผลสำเร็จที่ได้หนี้ค้างชำระกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดลำพูนปัจจุบันลดลงเหลือ สามจุดห้าสี่ และสมาชิกมีอาชีพเพิ่มขึ้น มีเงินออม สามารถลดหนี้ครัวเรือนได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งทั้ง แปด โมเดลที่ได้กล่าวไปนั้นนะครับ เราได้รวบรวมและจัดทำเป็น อีบุ๊กงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูน เปรียบเสมือนตำราสูตรสำเร็จที่พร้อมเสิร์ฟให้กับพัฒนากรในพื้นที่ได้นำไปปรับใช้พัฒนาต่อยอดในพื้นที่ครับ และแม้ว่ากรอบระยะเวลา IPA จะสิ้นสุดลง แต่พวกเรายังคงขับเคลื่อนงานอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ผลลัพธ์ครอบคลุมทุกพื้นที่ในจังหวัดลำพูน เพราะเราเชื่อว่าความสำเร็จไม่ได้จบแค่ผลงานหรือรางวัลที่ได้รับ แต่เป็นการได้สร้างคนสร้างทีมและระบบงานที่ขับเคลื่อนได้ด้วยใจครับ
ในส่วนของสารสุขนะคะ เราจะมองก็คือสุขนำนวัตกรรมเสริมนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้มากกว่าผลงานก็คือความสุขที่ส่งต่อชุมชนนะคะ โดยความสุขของทีมลำพูนเราจะเกิดขึ้นจากการทำงานเป็นทีมนะคะ เพราะว่าเนื่องจากทีมก็จะมีคนต่างวัยต่างพื้นที่แล้วก็ต่างกลุ่มงานนะคะ โดยจะมีการเติมเต็มองค์ความรู้ให้แก่ให้แก่กันนะคะ จึงส่งผลให้การทำงานมีความสุขนะคะ สอง ความสุขที่เกิดจากการส่งต่องานจากรุ่นสู่รุ่นนะคะ ซึ่งเกิดจากเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ ในส่วนนี้พี่ๆพชก็จะส่งต่ออุดมการณ์งานพัฒนาชุมชนให้กับรุ่นน้องๆนะคะ แล้วก็สามความสุขที่เกิดจากการทำงานได้สำเร็จตามเป้าหมายนะคะ อย่างที่ทุกท่านได้รับทราบนะคะ ของลำพูนเราก็เป็นอันดับหนึ่งของระดับประเทศนะคะ สี่ความสุขที่ส่งต่อโมเดลให้กับชุมชนนะคะ เพื่อขับเคลื่อนงานให้สำเร็จและสามารถในพื้นที่อื่นๆยังสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ หลังจากที่ลำพูนเราขับเคลื่อนทั้งสามกระบวนงาน เราจะมีการจัดมหกรรมความสำเร็จนะคะ ซึ่งเราจะจัดอยู่สองครั้ง ครั้งแรกนะคะ ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิ สิบห้า สิงหาคมนะคะ โดยเราจัดอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดนะคะ ครั้งที่สองเราจัดในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะคะ อยู่ที่แกรนด์จามจามจุรีรีสอร์ทนะคะ ซึ่งทั้งสองเวทีก็จะมีทางท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ แล้วก็ที่ปรึกษารวมถึงภาคีเครือข่ายนะคะ ร่วมชมนิทรรศการรวมถึงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในโมเดลงานนะคะ ในส่วนนอกจากที่เรามีมหกรรมความสำเร็จแล้วนะคะ เรายังมี ซี ดี ดี Cinema นะคะ ซึ่งเป็นการนำเสนอทั้งโมเดล แล้วก็กระบวนการขับเคลื่อนงานโมเดลทั้ง แปด ประเด็นงานนะคะ โดยเราจะนำเสนอผ่านช่องทาง Facebook สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนะคะ โดยนำเสนอตั้งแต่วันที่ สิบสี่ จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะคะ ผลสำเร็จที่เกิดขึ้นในเรื่องของด้านคนนะคะ เราจะมีความเชี่ยวชาญในงานพชและมีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างพี่น้อง ในส่วนเรื่องงานนะคะ เราจะมี แปด โมเดลงาน แล้วก็นำเสนอในรูปแบบ อีบุ๊ก ซึ่งสามารถ นำไปใช้ประโยชน์ได้ทันทีนะคะ แล้วก็ยังมีพื้นที่เรียนรู้อีก แปด แห่งนะคะสำหรับความสุขนะคะ คือจะมี แปด ทีมที่ปรึกษาที่คอยแนะนำให้กับน้องๆในพื้นที่นะคะ รวมถึงเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เราจะมีบรรยากาศที่สบายๆรอยยิ้มแล้วก็ความสุขนะคะ เพื่อเป็นการส่งต่อความสุขและโมเดลการพัฒนาชุมชนที่ยั่งยืนค่ะ
การพัฒนาชุมชนไม่ใช่เพียงแค่การทำงาน แต่คือการสร้างพลังคนให้ก้าวไปด้วยกันอย่างมั่นคง โมเดลพชลำพูนทีม ภายใต้แนวคิดสุขนำนวัตกรรมเสริม คือการสร้างนวัตกรรมเพื่อช่วยเหลือพัฒนากร และสนับสนุนภารกิจกรม ด้วยกลยุทธ์ Three Creative for You สาม กระบวนงานสร้างสรรค์เพื่อชุมชน Creative Joy Creative Job Creative Life เริ่มต้นจากการสร้างคน ดึงพลังสร้างการมีส่วนร่วมทุกระดับ ทั้งผู้อำนวยการกลุ่มงาน พัฒนาการอำเภอ นักวิชาการ พัฒนากร รวมถึงอดีตนักพัฒนาและภาคีเครือข่าย มาร่วมเป็นทีมที่ทรงพลัง เพื่อออกแบบวิธีการทำงานเพื่อชุมชน เกิดทีมผู้เชี่ยวชาญ แปด ทีม ครอบคลุมภารกิจสำคัญ มุ่งทำงานทั้งเชิงยุทธศาสตร์ คือการออกแบบโมเดลงาน แปด เรื่องสำคัญ และเชิงสนับสนุน เป็นทีมที่ปรึกษาแบบโมบายคลินิก ที่เน้นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ถอดบทเรียน และพัฒนาเครื่องมือใหม่ ให้เกิดเป็นพลังสร้างสรรค์ที่ยั่งยืน ผลผลิตเชิงนวัตกรรม คือโมเดลงานพัฒนาชุมชนทั้ง แปด เรื่อง ผ่านการทดลองและปรับปรุงต่อเนื่องจนใช้งานได้จริง และสร้างพื้นที่ต้นแบบ แปด แห่ง ขยายผลสู่พื้นที่อื่นอย่างเป็นรูปธรรม ลดภาระ เพิ่มประสิทธิภาพ ให้พัฒนากรทำงานง่ายขึ้น ผ่านการเข้าถึงข้อมูลอีบุ๊กโมเดล แปด เรื่อง มีผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำ และมีตัวแบบเครื่องมือที่ปรับใช้ได้ทันที ทำให้การทำงานสนุก มั่นใจ และสร้างความสุขในการทำงาน ทั้งหมดนี้คือการเดินทางของโมเดลพอชลำพูนทีม ที่ไม่ได้แค่สร้างทีมงานที่เข้มแข็ง แต่ยังสร้างความสุข สร้างนวัตกรรม และสร้างผลลัพธ์ที่ยั่งยืนให้กับงานพัฒนาชุมชน
เออมันสามารถตอบงานสำคัญไหมของกรมห้าบวกหนึ่งเนี่ยกับแปดกระบวนงานของเขาเนี่ยมันเสริมกันไปด้วยดีเลยนะคะ อันนี้คือประทับใจ
ชื่นชมน้องๆที่คิดโมเดลของลำพูนออกมาแต่ละโมเดลเนี่ยซึ่งมันสามารถนำไปใช้ได้จริงในพื้นที่ แล้วก็สามารถที่จะใช้ได้กับทุกงานค่ะ
ได้เห็นความตั้งใจของน้องๆรุ่นใหม่นะคะทำงานได้ยอดเยี่ยมมากค่ะ แล้วก็ที่ปรึกษานะคะก็ได้มีส่วนร่วมที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับน้องๆ
ค่ะสำหรับโมเดลพชลำพูนทีมนะคะทำให้เรามีการดำเนินงานที่ง่ายขึ้นค่ะ เพราะว่าเรามีเครื่องมือเนี่ยที่เข้าไปช่วยในกระบวนการการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนหรือว่าการแก้ไขปัญหาทำให้งานของเราค่ะ สามารถดำเนินงานได้อย่างง่ายค่ะ แล้วก็มีประสิทธิภาพที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ
ผลสำเร็จที่เกิดขึ้นเกิดจากการมีส่วนร่วมของพี่น้องพชลำพูนทั้งในอดีตและปัจจุบันที่ได้ร่วมกันสร้างสรรค์โมเดลในการทำงานพัฒนาชุมชนของพชลำพูนเพื่อสร้างประสิทธิภาพในการทำงานให้กับน้องๆพัฒนากรให้สามารถทำงานในพื้นที่อย่างมีความสุขจนทำให้เกิดสุขนี้ ที่ลำพูนพวกเราพชลำพูน ลำพูนไม่ลำพังรวมพลังเพื่อลำพูนเอ้ ครับขอบคุณครับขอท่านคณะกรรมการได้ซักถามแล้วให้ข้อเสนอแนะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีนะคะ ก็เอ่ออยากจะถาม อยากจะให้ช่วยเล่าเรื่องกระบวนการการมีส่วนร่วมในการ อ่า create โมเดลทั้ง แปด โมเดลอันนี้ให้ฟังสักนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะเรียนท่านคณะกรรมการนะคะในส่วนของ การมีส่วนร่วมนะคะเราเริ่มตั้งแต่ครั้งแรกนะคะที่เราออกแบบโมเดลนะคะทั้งสามกลยุทธ์ก็คือการสร้างคนการเสริมงานแล้วก็สานสุขโดยก็คือจะมีทั้ง น้องๆนักวิชาการแล้วก็พนักงานอำเภอแล้วก็น้องๆพนักงานที่อยู่ในพื้นที่อะค่ะเขาก็จะมีส่วนร่วมในการในการออกแบบนะคะแล้วก็ตอนนี้เราจะมีโมเดลทั้งแปดประเด็นงานนะคะทั้ง ในแต่ละทีมเราจะมี หัวผอ.กลุ่มงานหรือว่าพนักงานอำเภอนะคะจะเป็นหัวหน้าทีมแล้วสำหรับทีมงานนะคะก็จะมีน้องๆนักวิชาการแล้วก็พนากรนะคะร่วมเป็นทีมในการขับเคลื่อนนอกจากนี้เรายังมีที่ปรึกษานะคะที่คอยแนะนำก็คือหนึ่งทีมจะมีอยู่ห้า ห้าคนนะคะในการขับเคลื่อนเวลาในออกแบบในพื้นที่นะคะทุกคนก็จะมีส่วนร่วมในการออกแบบเพราะว่ากระบวนการออกแบบก็คืออย่างแรกจะต้องคัดเลือกพื้นที่ต้นแบบเพื่อถอดบทเรียนแล้วนำมาออกแบบโมเดลแล้วไปใช้ในพื้นที่ทดลองใช้โมเดลนะคะแล้วก็มีการขยายผลค่ะแล้วก็จะมีการปรับปรุงโมเดลนะคะเพื่อให้เกิดผลสำเร็จในเชิงพื้นที่ค่ะ
อยากจะรบกวนสอบถามค่ะว่าเรามีตอนนี้โมเดลต้นแบบอยู่ แปด โมเดลใช่ไหมคะ ในเรื่องของนอกจากที่เราจะทำเป็นตัว อีบุ๊กนะคะ เพื่อให้เข้าไปอ่านแล้ว เรามีแนวทางการขยายผลหรือว่ามีแผนที่จะขยายผลโมเดลต้นแบบทั้ง แปด แห่งอย่างไรบ้างคะ
ค่ะในในส่วนตอนนี้นะคะซึ่งเราจะมีแปดประเด็นงานนะคะแล้วก็เราเรียกว่าเป็น มีเรามีคัดเลือกพื้นที่ต้นแบบมีการออกแบบโมเดลนะคะแล้วมีการ แล้วไปใช้ในพื้นที่ทดลองนอกจากนั้นที่ในพื้นที่ทดลองก็จะมีการขยายผลขอยกตัวอย่างในเรื่องของ Creative โอ ท็อป นะคะซึ่งพื้นที่ต้นแบบจะเลือกอยู่ที่อำเภอทุ่งหัวช้างนะคะแล้วก็ไปใช้ทดสอบโมเดลก็คืออยู่ที่อำเภอบ้านทิซึ่งปัจจุบันนี้มีการขยายผลไปทุกๆอำเภอแล้วยังย้อนกลับไปที่อำเภอทุ่งหัวช้างนะคะที่เพิ่มอีกสี่นะคะแล้วนอกจากนี้เรามีการเชื่อมโยงเส้นทางการท่องเที่ยวนะคะอย่างที่ให้ท่านคณะกรรมการได้ได้เห็นในในพัดนะคะอันนี้เป็นการเชื่อมโยงแล้วก็ขยายผลค่ะขออนุญาตนำเรียนค่ะ
อยากจะถามสองประเด็นนะคะ ประเด็นแรกก็คือ อีบุ๊กเนี่ยอยากจะถามว่าในหนึ่งประเด็นเนี่ยประมาณกี่หน้าใน อีบุ๊ก ที่ให้น้องได้ศึกษาค่ะ กี่หน้าคะ ใน อีบุ๊กตัวนั้นน่ะ
ค่ะ อีบุ๊กนี่จะมีอยู่สามหน้านะคะก็คือในเรื่องของจะบอกว่าโมเดลมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรแล้วก็อธิบายโมเดลนะคะความหมายของโมเดลรวมถึงอธิบายถึงขั้นตอนนะคะแล้วก็ในในอีบุ๊กเราจะมีถึงข้อเสนอแนะแล้วก็ความประทับใจของทีมงานที่เขาลงไป ลงไปขับเคลื่อนในพื้นที่นะคะจะมีอยู่สามหน้าค่ะ
ขอถามว่าในตัว ซี ดี ดี Cinema มีข้อมีข้อจำกัดของเวลาแล้วต่อจากนี้ถ้าเลยเดือนสิงหาเนี่ยเราจะดำเนินการบริหารจัดการ
ค่ะ
ซี ดี ดี Cinema อย่างไร
ตอนนี้ ซี ดี ดี Cinema นะคะของสำนักงานพัฒนาชุมชนก็คือเราจะนำเสนอในใน Facebook ค่ะซึ่งช่วงนี้เราก็ ถ้าเกิดไม่ว่าจะเป็นน้องๆพนากรที่จังหวัดลำพูนเองหรือว่าของจังหวัดอื่นๆนะคะก็สามารถเข้ามาดูใน Facebook ของเราได้ตลอดค่ะแล้วก็ประชาชนที่สนใจด้วยค่ะสามารถเข้ามาดูได้ตลอดเพียงแต่ว่าที่เราจะนำเสนอในช่วงวันที่ สิบสี่ จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง เพราะว่าเราเราจะนำเสนอในแต่ละประเด็นโมเดลอะค่ะจนครบทั้งแปดโมเดลค่ะ อืมใช่ค่ะ
ครับจังหวัดลำพูนเป็นจังหวัดเดียวในประเทศไทยนะครับที่ นำข้าราชการรุ่นรุ่นเก่าที่อาวุที่เกษียณอายุราชการไปแล้วของกรมการพัฒนาชุมชนกลับมาเป็นกำลังสำคัญในการคิด วางรูปแบบในเรื่องของการทำงานนะครับ
ค่ะ
ประเด็นที่ผมสนใจก็คือว่า ปัจจุบันนี้เนี่ยกรมการพัฒนาชุมชนมี มี pain point อยู่จุดหนึ่งก็คือการทำงานร่วมกันระหว่างคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ นะครับซึ่งเมื่อตอนเช้าท่านอธิบดีก็ก็พูดไปแล้วว่าบรรจุข้าราชการใหม่เนี่ยเข้าไปในระบบของกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยหลายหลายพันคนนะครับในช่วงก่อนหน้าที่ท่านจะมาและก็ช่วงที่ท่านมาดำรงตำแหน่งอธิบดีนะครับประเด็นที่ผมอยากจะถามก็คือว่า ทางจังหวัดลำพูนได้มีการสังเคราะห์องค์ความรู้ ของการทำงานระหว่างคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่แล้วส่งผลไปถึงความสำเร็จในเรื่องของการทำงาน ให้ลำพูนมีความสุขเนี่ยอย่างไรอะไรที่สามารถที่จะเป็นต้นแบบ ในเรื่องของวิธีคิดวิธีการทำงานระหว่างคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่แล้วสามารถที่จะสร้างกระบวนการเรียนรู้ให้กับคนของกรมการพัฒนาชุมชนได้ครับ
ครับในส่วนของ พี่ๆที่ปรึกษาที่เป็นข้าราชการบำนาญของเรานะครับจุดเด่นของท่านคือท่านมีองค์ความรู้มีประสบการณ์ที่ใช้ทำงานพัฒนาชุมชนในพื้นที่อย่างยาวนานนะครับประสบการณ์ของท่านนั้นท่านสามารถนำมาถ่ายทอดให้กับน้องๆซึ่งเป็นพนักงานส่วนใหญ่จะ อายุงานไม่เกินห้าปีก็เป็นส่วนใหญ่แล้วก็พวกที่ที่ทำงานอยู่แล้วนะครับแต่มีข้อจำกัดในเรื่องความชำนาญในงานได้หลายด้านนะครับก็เราจะจำแนกท่าน ผู้ที่สนใจนะครับในส่วนของพนักงานแล้วก็ผู้ที่ปรึกษา ดูความสามารถของท่านนะครับบางท่านเคยเป็น ผ่านโรงเรียนกลุ่มออมทรัพย์มานะครับมีความสามารถในด้านการถ่ายทอดงานออมทรัพย์การจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เราเอาท่านนั้นมาเป็นที่ปรึกษาในด้านกลุ่มออมทรัพย์ให้กับทีมงานของเราแล้วก็ถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับน้องๆในส่วนของพัฒนากรรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะมีความรู้ในเรื่องของงานไอทีนะครับงานไอทีงาน สารสนเทศต่างๆนะครับซึ่งทำให้งานของทีมมีประสิทธิภาพมากขึ้นในส่วนของที่น้องๆได้ได้นำองค์ความรู้มาแล้วก็มีประสบการณ์จากพี่ๆมาเติมเต็มในส่วนที่น้องๆขาดทำให้น้องๆมีความมั่นใจในการที่จะลงไปทำงานในพื้นที่กรณีเกิดปัญหาเขาก็สามารถที่จะดูโมเดลต่างๆที่เราเตรียมไว้ให้อยู่ในทั้งออนไลน์ทั้ง Facebook ทั้ง อีบุ๊กของเรานะครับเขามีคู่มือในการลงไปทำงานในพื้นที่นะครับโดยอาจจะไม่ต้องหามกลับมาหาที่ปรึกษาก็ได้เพราะว่ามีมีคัมภีร์ที่ลงไปทำงานแล้วเราก็เลยมองว่าทั้งสองเจนนี้เนี่ยสามารถที่จะพูดคุยกันได้ในความสามารถที่แตกต่างกันครับผม
อืม น้องเบียร์น้องเบียร์ไหม ไม่ไม่ให้มาไหมหรือไม่ต้องละ อ๋อ
ครับผมขออนุญาตให้พนักงานน้องใหม่ที่ลงไปทำงานในพื้นที่แล้วมีองค์ความรู้นี้ไปใช้ยังไงนะครับขอทางน้องเบียร์นะครับมาเล่าให้ท่านกรรมการฟังนะครับขอเสียงปรบมือด้วยครับผม
ครับเรียนท่านคณะกรรมการนะครับ แล้วก็ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านนะครับ นายอัศดายุทธวงศ์สารสินนะครับนักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิปฏิบัติการนะครับ รุ่นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะครับ สำหรับ แปด โมเดลที่ทางพชลำพูนทีมเนี่ย create ขึ้นมาเปรียบเสมือนเป็นคู่มือ เพื่อให้พนักงานน้องใหม่เนี่ยติดอาวุธลงไปในพื้นที่
เปิดได้ไม่เปิดแปดโมเดลอ่ะ
ผ่านการกลั่นกรองมาจาก
ไม่เปิดแปดโมเดล ไม่เปิดแปดโมเดล
พี่ๆ พัฒนาชุมชนนะครับ ทางท่านพนักงานอำเภอทางรวมถึงพนักงานจังหวัดและทางท่านที่ปรึกษาครับกลั่นออกกลั่นกรองออกมาออกมาเป็นโมเดล เพื่อให้น้องๆหยิบแล้วเข้าไปใช้ในพื้นที่สำหรับ ในส่วนตัวของผมนะครับโมเดลที่ผมใช้แล้วประสบความสำเร็จ จะยกตัวอย่างโมเดลตำบลสารสนเทศนะครับ พี ดี ซี เอ ไอ นะครับก็คืออย่างอำเภอลี้ของเราเนี่ยครับ เอาโมเดลตัวนี้เข้าไปใช้ทำให้เราสามารถ วางแผนวิเคราะห์ปัญหาพื้นฐาน แล้วลำดับปัญหาออกมาทำให้เราสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างเป็นลำดับทำให้ตำบลก้ออำเภอลี้จังหวัดลำพูนของเราครับ เป็นตำบลเป็นได้รับรางวัลผู้นำการเปลี่ยนแปลงระดับประเทศ ซึ่งประสบความสำเร็จในครั้งนี้ครับ ขอบคุณครับ
อ้าวหมดเวลาอ๋อหมดเวลาค่ะนะค่ะโอเคหมดเวลาละ
ครับก็กราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการครับผมขอบคุณครับ
ลำพูนไม่ลำพังรวมพลังเพื่อลำพูนนะคะ ขอบคุณสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูนค่ะ